รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ อันนี้เป็นสัปดาห์ส่งท้ายปีกันแล้วคุณหมอคะเราก็เลยเนรมิตรายการของเรา
ระยิบระยับมากเลยคุณแนน
เป็นแบบ celebration theme มากๆ ดูสิคะน้ำเงินเขียวแดงมาครบทุกสีเลย
ใช่ค่ะ หมอระยิบระยับมากเลย
เนาะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยใครๆก็แบบไปเฉลิมฉลองกันทั่วโลกเลยนะคะคุณหมอรายการเราเลยขอฉลองด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
<laughs> นอกจากฉากแล้วเนี่ยเนื้อหารายการวันนี้ก็เกี่ยวข้องกับปีใหม่ใช่ไหมคะคุณหมอ
อ่ะคุณแนนหมอชวนคุณแนนมานี่กันดีกว่า
ทำอะไรคะ
มาทำหน้าใสรับปีใหม่
โอ้ยแต่ว่าอยากใสอะคุณหมอ
ใช
เพราะห่ น้าใสเนี่ยมันบ่งบอกถึงการมีสุขภาพดีแล้วก็ดูแบบไม่มีอายุด้วยดูเด็ก
สุขภาพที่ดี ใช่ หน้าเด็กด้วย
แหมวันนี้สนุกแน่นอน เพราะฉะนั้นใครอยากหน้าใสเปลี่ยนตัวเองรับปีใหม่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
ค่ะ
รีบกลับมาอย่างรวดเร็วค่ะ หมอชวนคุยในสัปดาห์นี้เนี่ยไม่มีอะไรจะเข้าไปกับบรรยากาศช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับสิ่งที่เราจะคุยกันนะคะคุณหมอ
ค่ะ <laughs> ใช่
คือคนเราพอช่วงปลายปีเรามักจะมี New Year Resolution ว่าเอ้ยปีหน้าเราจะทำอะไร ปีหน้าฉันจะเป็นคนใหม่ New Year New You อยากจะสวยอยากจะใส
เป็นคนใหม่แล้วหน้าต้องใหม่ด้วยคุณแม่
จริงเนาะ
ต้องแบบว่าสดใสโง่เฮงดี
จริง
รับปีใหม่ รับทรัพย์ ปีที่จะมาถึงเนี่ยจะต้องเป็นปีที่ดีของเรา
จริง งั้นวันนี้มาดูเคล็ดลับหน้าใสที่คุณหมอจะมาแนะนำกันว่าพวกเราจะต้องทำอะไรยังไงกันบ้าง
ค่ะ
อันดับแรกนั้นขอถามคุณหมอก่อน เราจะรู้ได้ยังไงว่าหน้าเราเนี่ยมันหมองคล้ำไม่ใสอะคะ
คำว่าหน้าไม่ใสเนี่ยจริงๆแล้วหมายถึง 1 ผิวไม่เรียบ แล้วก็สีไม่เท่ากัน
อ๋อ ก็นึกออก กระดำกระด่าง
สีแบบกระดำกระด่างฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการที่เวลาแสงส่องไปที่ผิวเนี่ย
ค่ะ
มันไม่สะท้อนไม่โกลไม่สะท้อนแบบอย่างนี้
ไม่โกล
ในแต่ละปัจจัยเนี่ยมันก็มีสาเหตุของมัน ถ้าเกิดเรามองว่าเอ้ยผิวไม่เรียบเกิดจากอะไรได้บ้าง
ค่ะ
มาได้จากหลายปัจจัย มาได้จากการที่เกิดริ้วรอย บางทีริ้วรอยเล็กๆ
ค่ะ
ก็ทำให้ผิวไม่เรียบ หรือบางทีผิวแห้งๆ แล้วทำให้เกิดผื่นก็ทำให้ดูไม่สวยเหมือนกันนะ หรือ ความไม่เรียบของผิวที่แสงส่องเข้ามาแล้วดูสะท้อนไม่สวยมาจากสี
ค่ะ
อาจจะมีกระมีฝ้าก็ทำให้ดูไม่สวย หรือบางทีมาจากเม็ดสี หรือมีรอยแดง หรือคอลลาเจนไม่ดี หรือคอลลาเจนน้อย
อืม ค่ะ
ก็ทำให้เวลาแสงส่องเข้าไปเนี่ยไม่เกิดการสะท้อนของผิว คุณแนนรู้ไหมว่าในผิวเราเนี่ยปริมาณของคอลลาเจนใต้ผิวเนี่ย
ค่ะ
มีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดแสงสะท้อนออกมา
อา
ถ้าคอลลาเจนใต้ผิวหนังน้อยเนี่ย
ค่ะ
มันส่องยังไงมันก็
ไม่โกล
ไม่สวยไม่ glow ใช
นี่เลยวันนี้เลยชวนทุกคนสำรวจค่ะส่องกระจกตัวเองเลยว่าถ้าเกิดว่าส่องแล้วผิวคุณไม่เรียบสีผิวเนี่ยไม่สม่ำเสมอ
่ ค่ะ ไม่สะท้อนแสง
ไม่สะท้อนแสงทั้งหมดนี้แสดงว่าคุณเนี่ยมีปัญหาแล้วเราจะต้องมาทำให้หน้าใสกันในวันนี้นะคะงั้นเราไปดูกันค่ะว่าสาเหตุที่มันทำให้หน้าไม่ใสหรือมีสีหมองคล้ำนี่มันเกิดจากอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
หน้าไม่ใส ค่ะ ไล่ตามดูเซลล์ที่มันมีผลนะก็จะต้องเป็นเรื่องของการที่มันมีริ้วรอยนะการที่มีผื่นก็ทำให้หน้าไม่ใส
ค่ะ
นะการที่มันมีการหายไปของคอลลาเจนก็มีส่วนที่ทำให้หน้าไม่ใสนะถามว่าเวลาที่ผิวมีผื่นมาจากอะไรได้บ้างนะ
ค่ะ
ผิวมีผื่นส่วนหนึ่งมาจากผิวแห้ง ผิวแห้งเนี่ยมันมาจากอะไรได้บ้างนะประการแรกๆเลยก็อาจจะมาจากเรื่องของการขาดน้ำบางทีมันก็มาจากการที่เราดื่มน้ำน้อย
อืม
หรือบางทีเราขาดการบำรุงนะก็จะทำให้ผิวเนี่ยดูแห้ง การที่ผิวแห้งบางทีก็มาจากอุณหภูมิ ของภายนอกได้นะเช่นในหน้าหนาว หรือบางทีผิวแห้งมาจากการถูกทำลายจากแสงแดดก็ได้ หรือผิวแห้งอาจจะมาจากการระคายเคืองที่มาจากการ ทำความสะอาดผิวมากเกินไปก็ได้นะ
ค่ะ
มันก็ทำให้ผิวหน้าไม่ใส หรือบางทีคนไข้บางคนอาจจะแบบขี้เกียจทามอยเจอไรเซอร์เหมือนกันพอเราอายุมากขึ้น
อืม ค่ะ
ผิวเราแห้งลงเพราะว่าฮอร์โมนเราเปลี่ยน
อืม
นะพอฮอร์โมนเราเปลี่ยนเนี่ยมันก็ทำให้การสร้างไขมันน้อยลงนะพอเราไม่ทามอยเจอร์ไม่ทาตัวช่วยมันก็จะกลายเป็นว่าผิวจะมีลักษณะที่ค่อนข้างแห้ง
ค่ะ
หรือบางทีผิวแห้งมาจากการผลัดของเซลล์ไม่ดีได้เหมือนกันเวลาเราอายุมากขึ้นเซลล์ผิวหนังที่มันตายแล้วจะต้องผลัดออกไปมันก็ไม่ผลัด
อืม
มันก็ค้างอยู่ที่ผิวก็จะทำให้ดูเหมือนกับ
อืม แห้งกร้าน
แห้งกร้านอาจจะบางทีอาจจะเป็นขุยด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นั้นในกลุ่มของคนที่มีอายุมากขึ้นฮอร์โมนเปลี่ยนก็ส่งผลทำให้ผิวเปลี่ยน
ค่ะ
หรือคนไข้บางคนรับประทานยาบางอย่างนะก็ส่งผลทำให้ผิวแห้งหรือบางทีรับประทานยารักษาสิว
อื
ในกลุ่มวิตามิน A คือกลุ่มนี้ผิวก็จะแห้งนะ
ม ค่ะ
อีกปัจจัยหนึ่งก็จะมาจากภาวะที่สูบบุหรี่ก็ได้
อาคุณหมอบอกเลยบุหรี่ทำร้ายผิวแน่นอน
ใช่ใช่ใช่ นะไม่ว่าจะแสงแดดไม่ว่าจะบุหรี่เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ทำลายผิวคือนอกจากจะทำให้จุดด่างดำแล้วก็ส่งผลทำให้เกิด
ค่ะ อืม
แก่ก่อนวัยผิวแก่ก่อนวัยนะเป็น premature skin aging นะเพราะว่าเขาพบว่าบุหรี่เองเนี่ยจะส่งผลทำให้เกิดมีการทำลายของคอลลาเจนแล้วก็มีการสร้าง
อืม ค่ะ
คอลลาเจนและ elastic tissue น้อยลง นอกจากนี้แล้วบุหรี่เองเนี่ยไปทำให้หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงผิวน้อย
ค่ะ
งั้นก็จะยิ่งแก่เร็ว นอกจากบุหรี่แล้วเนี่ยควันที่มาจากมลพิษต่างๆก็มีผล
อืม
อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือ barrier หรือผิวด้านบนของเราถูกทำลายไป
ค่ะ
นั้นซึ่งบริเวณนี้เรารู้ว่าผิวด้านบนเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเกิดว่ามันมี crack หรือว่ามันมีรู พวกนี้บางทีเรามองไม่เห็นนะคุณแนน เรารู้สึกว่าผิวมันฟูๆ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันส่งผลมากเลย เพราะว่าจริงๆแล้วผิวด้านบนเนี่ยคุณแนนมันเป็นตัว ที่ทำหน้าที่สำคัญคือกักเก็บความชุ่มชื้นของผิว
อื
เพราะฉะนั้นถ้าผิวด้านบนเราเสียไปหรือเรามีการอักเสบ
ม ค่ะ
หรือผิวเราฟูๆเนี่ยกลายเป็นว่ามันมีการระเหยของน้ำออก เพราะว่ามันกักเก็บน้ำไว้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราไม่รู้บางทีเราไปซื้อ cleanser ที่บางทีมีเม็ด bead พอเราไปขัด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 ผิวด้านบน มันกลายเป็นว่าทำให้ตัว barrier หรือตัวปกป้องผิวด้านบนเนี่ยมันเสียหายไป เพราะฉะนั้นพอผิวเรามีรูเนี่ย น้ำก็ระเหยออก
อืม
มันก็ทำให้การกักเก็บความชื้นไว้ไม่อยู่
ค่ะ
อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญคุณนายรู้ไหมอะไร
คือ
ปัจจัยภายในของเรา นอกจากฮอร์โมนแล้วมีอีกตัวหนึ่งความเครียด
ว่า ความเครียดอืม
ใครจะไปรู้ว่าความเครียดเนี่ยส่งผลทำให้เกิดความไม่สวยของผิว
ค่ะ
ความเครียดเนี่ยทำให้เกิดการอักเสบของผิว
อื
คือแค่เครียดแป๊บๆเดียวโอเค
มค่ะ
เพราะเครียดแป๊บๆเนี่ยถึงจริงถือว่าดีต่อร่างกาย เพราะว่ามันก็เป็นการกระตุ้นทำให้ร่างกายมีแรงนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าความเครียดนั้นไปเกิดขึ้นนานๆ เป็นความเครียดเรื้อรัง พวกนี้จะมีการหลั่งฮอร์โมน
ค่ะ
พวกฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา
อืม
ฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่สร้างการอักเสบ
ค่ะ
ไม่ได้เกิดเฉพาะในร่างกาย แต่มันไปที่ผิวด้วย
ค่ะ
โรคอะไรก็ตามที่เรามีอยู่นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นโรคที่เกี่ยวกับการอักเสบของผิวอยู่แล้วอ่ะ เช่นสิว
อืม
เช่นโรเซเชียนะคะ หรือผิวแห้ง มันก็กลายเป็นว่า มันยิ่งทำให้อาการของโรคเหล่านี้มันยิ่งแย่ลง
อืม
เพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้ก็ทำให้ผิวดูไม่สวยไม่ใส
อื ม
ผิวไม่เปล่งประกาย ผิวไม่สะท้อนแสง
ไม่มีออร่า
ไม่มีออร่าไม่ได้
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราทราบสาเหตุกันไปแล้ว แล้วเราก็สำรวจตัวเองแล้วว่าถ้าตอนนี้เนี่ยคุณผิวหน้าไม่ใส
ค่ะ ค่ะ
ผิวหมองคล้ำสีไม่สม่ำเสมอเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าวิธีการแก้ไขเราจะดูแลรักษาได้ยังไงช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อค่ะ
ค่ะ
ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะหมอชวนคุยช่วงที่2สนับสนุนโดยออติซินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่างนี่ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนตัวเอง transform รับปีใหม่เหมือนกันเราต้องเป๊ะทุกองศาค่ะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ ระยิบระยับเลยค่ะวันนี้
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้เวลามาทำหน้าใสหน้าเป๊ะแล้วนะคะ
ค่ะ
เราจะมีวิธีการทำให้หน้าใสได้ยังไงบ้างคะคุณหมอ
คือจริงๆแล้วการทำหน้าใสเนี่ยก็จะมีตั้งแต่หน้าใสด้วยตัวเองนะสวยจากภายในหน้าใสวิ้งวิ้งเพราะว่าผิวเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกสุขภาพภายใน
อา ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสุขภาพภายในเราดีนะคะ ผิวพรรณก็จะดูสดใสนะแต่ถ้าไม่ไหวก็มาให้แพทย์ช่วยนะ
ขอไปทางนี้เลยค่ะคุณหมอ
คือจริงๆหมอช่วยเนี่ยก็จะมีอยู่หลายแบบนะคุณแนนก็จะมีตั้งแต่แบบดูแลภายในเหมือนกันคือภายในเซลล์ผิวใต้ผิวกับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการทำจากภายนอกเข้าไปนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อา อื มค่ะ
การดูแลเซลล์ผิวภายในเนี่ยอันที่ฮิตที่สุดหมอว่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มการฉีด ใช่กลุ่มการฉีดนะคะก็จะมีตั้งแต่ฉีดฝังเข็มนะคะฉีดเข้าไปที่ผิวเมโส
ฉีด ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะมีฉีดฝังเข็มมีฉีดเมโสหรือนำสารเข้าไปในผิวเหมือนกันแต่ว่าใช้เข็มอีกแบบหนึ่งคือเป็นเข็มที่เป็นเครื่องมือ
ค่ะ
ซึ่งเราเรียกว่า microneedling นะคะซึ่ง microneedling เนี่ยถ้าในเมืองไทยก็จะมีตั้งแต่
อื ม
roller
อาเคยได้ยินแล้ว
ใช้ roller กลิ้ง
ค่ะ
roller stamp นะหรือว่าเป็นเครื่องมือนะคะซึ่งถ้าเป็นกลุ่มที่ใช้เครื่องมือเนี่ยจะดีคนนี้เครื่องมือก็มีแยกย่อยลงไปอีกเครื่องมือแบบหลักพันเครื่องมือหลักหมื่นนะที่จะใช้อยู่ทั่วๆไปหรือในกลุ่มของสปากับเป็นกลุ่มเครื่องมือที่มีความแม่นยำสูงขึ้นมาก็จะเป็นทางการแพทย์นะ
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หรือเป็น microneedling ที่บวกเอา energy เข้าไปด้วยนะคะอาจจะเป็นคลื่นความถี่วิทยุเข้าไปด้วยพวกนี้ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของการรักษา
ค่ะ
หรือพอใช้กลุ่มพวกนี้แล้วมีแสงเข้ามาช่วยอีกเพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนก็เพิ่มในเรื่องของการกระตุ้นการรักษาให้ดีขึ้น
ค่ะ
คราวนี้มาดูเรื่องของการฉีดที่เราคุยเมื่อกี้ถามว่า
ค่ะ
meso คืออะไรนะจริงๆแล้วคำว่า
อืม
meso เนี่ยมันเป็นชื่อย่อของการรักษาที่เราเรียกว่า mesotherapy นะ
ค่ะ
ถามว่าคุณภาพการรักษามันคืออะไรเพราะว่า meso เนี่ยมันคือการฉีดเข้าไปในชั้น mesoderm mesoderm ก็คือในชั้นของหนังแท้หรือในชั้นของ dermis นะคะ
ค่ะ
ถามว่าผลการรักษาของมันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ว่าสารที่คุณใช้เข้าไปคืออะไร
ว่าเขาฉีดอะไร
ใช่ในวิธีการของมันเนี่ยมันไม่มีอะไรนั้น mesotherapy ก็คือการทำให้เกิดการออกฤทธิ์ของสารที่นำเข้าไปในผิวโดยให้เกิดผลเฉพาะที่และไม่ทำให้เกิดปัญหาต่อร่างกายทั้งระบบอันนี้คือหลักการของเขานะในการทำ
ค่ะ ค่ะ
mesotherapy เนี่ยก็จะมีตั้งแต่สะกิดผิวบนบนบนลึกลงไปด้านใต้ผิวนะคะ
ซึ่งจริงๆสารที่ฉีดที่ปลอดภัยและที่ควรจะฉีดจริงๆมันคืออะไรคะคุณหมอ
โอ้มีหลายตัวส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มวิตามินนะ
อ๋อ อา
หรือแม้กระทั่งกลุ่มของสาร botulinum toxin ที่เราใช้ในการฉีดลดริ้วรอยนะคะก็ใช้ได้นะคะหรือว่าเป็นสารที่ทำให้ขาวก็ทำให้ผิวขาวขึ้นก็ใช้ได้ทำให้ผิวใสก็ใช้ได้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใช้ได้หมดแต่ว่ามันจะต้อง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกผลิต ขึ้นมาสำหรับ
อื
การนี้โดยเฉพาะ
ม อ่าเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นใครอยากจะทำเมโสอันดับแรกต้องเลือกแพทย์และสถานประกอบการที่ไว้ใจและน่าเชื่อถือได้เพราะเราไม่รู้เลยว่าเขาฉีดอะไรให้เรา
นะคะ ใช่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  ใช่ใช่ ถูกนะคะคราวนี้มันจะมีกลุ่มหนึ่งก็คือพอเราไม่ใช้เมโสเราเปลี่ยนไปเป็นใช้ที่เราเรียกว่า
อ่า
skin needling สมัยนี้หรือว่า roller สมัยก่อน
ค่ะ
ซึ่งจริงจะบอกว่าการใช้เข็มลงทำให้เกิดรูที่ผิวแล้วทำให้เกิด การซึมผ่านของสารเข้าไปได้มากขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วก็เหมือนกับการใช้เมโสคือมันเพิ่มความปลอดภัย นะคะในการรักษา โดยที่สารที่เข้าก็มีอีกคือมันจะต้องมีโมเลกุลเล็กนะมันถึงสามารถเข้าได้นะคือนอกจากนี้แล้วเนี่ยตัวที่ทำให้เกิดรูที่ผิวมันยังสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้เพราะนั้นเราได้2เด้งก็คือเด้งแรกก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนจากผิวที่มาจากแผลที่มันเกิดจากรูเล็กๆๆๆๆนะคะหรือเด้งที่2คือมาจากสารที่นำเข้าไป คือในต่างประเทศเขาจะเน้นมากว่าคุณจะเอาอะไรที่เอามาใช้คู่กับ microneedling เนี่ยจะต้องเป็นตัวที่ผ่าน นะการรับรองแล้วว่ามันเป็นตัวที่ใช้จริงๆตอนนี้ที่ฮิตมากๆก็คือ
อื ม
BB Glow นะ
ค่ะ
หรือเอาสารที่ทำให้หน้าใสมาใส่อย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าโดยหลักการของมันเนี่ยหลักการมันดี
ค่ะ
นะคะเพราะว่าเป็นการใช้ microneedling ซึ่งมีการศึกษามากมายว่า microneedling เนี่ยมันทำให้เกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่
ค่ะ
อย่าง microneedling เองเนี่ยมีตั้งแต่ใช้มือนะใช้ manual ใช้สแตมป์นะคะรวมไปถึงการใช้เครื่องมือเดี๋ยวนี้เขามี microneedling แล้วบวกคลื่นความถี่วิทยุเข้าไปซึ่งมันไปเพิ่มประสิทธิภาพการรักษา ทำให้รักษาแผลเป็นได้ดีขึ้นนะคะทำให้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ดีขึ้นสามารถจะกระชับผิวได้ดีขึ้นสามารถจะกระชับเปลือกตายกคิ้วหรือว่าช่วยการรักษาอื่นๆได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคือพอมีเทคโนโลยีเข้ามามันก็ช่วยทำให้ดีขึ้นนะ
อื ม
นอกจากนี้แล้วมันก็จะมีการใช้กลุ่มพวกฝังเข็มร่วมด้วย
ค่ะ ค่ะ
การฉีดฝังเข็มเนี่ยก็เป็นวิธีการอีกอันนึงซึ่งใช้เฉพาะสารที่มาจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นก็จะไม่ส่งผลที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาแพ้เลย
ค่ะอันนี้เป็นกลุ่มแรกสำหรับการฉีดมีวิธีการอื่นๆอีกไหมคะคุณหมอคะที่จะช่วยทำหน้าใส
ใช่ ก็จะเป็นการกระตุ้นการทำงานของผิวด้านบนนะอย่างเช่นอาจจะใช้เป็นกลุ่มอัลตราซาวด์หรือเป็นคลื่นความถี่วิทยุนะกลุ่มพวกืนี้เนี่ยใช้ได้ดีมากๆนะคะอาจจะต้องปรึกษาแพทย์ว่าเราต้องการที่จะได้ผลอะไรนะในการทำการรักษานะคะแพทย์เขาก็จะเลือกให้ว่าอะไรที่เหมาะกับสภาพผิวของเรานะหรือแม้กระทั่งการใช้กลุ่มพวกเลเซอร์
อ ม ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถจะกระตุ้นทำให้ผิวหน้าใสลดการอักเสบกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนพวกนี้ได้
ทีนี้คุณหมอขาอย่างเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องพึ่งแพทย์นะคะเราสามารถดูแลตัวเองให้หน้าใสด้วยวิธีการพึ่งพาตนเองได้ไหมคะ
พึ่งพาตัวเองอันแรกเลยอย่างที่หมอบอกเสมอว่าน่าจะใสต้องมาจากร่างกายที่สุขภาพดี
อ่า
สุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ต้องมีการ ขับสารพิษออกจากร่างกายอย่างสม่ำเสมอนะคะไม่ว่าจะปัสสาวะไม่ว่าจะอุจจาระตับทำงานดีไตทำงานดีเมตาบอลิซึมของเซลล์ดีผิวใสแน่นอนนะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยผิวหน้าใสเราทำได้โดยอะไรบ้างคุณต้องดูแลรักษาผิวให้ถูกวิธีนะคะชำระล้างทำความสะอาดผิวด้วย cleanser ที่เหมาะกับสภาพผิวคือต้องอ่อนโยนไม่ชำระล้างมากเกินไปไม่ทำลายผิวไม่ไปขัดผิวอะไรให้มันเกิดการระคายเคืองของผิวนอกจากนี้แล้วเนี่ยดูแลง่ายๆคือเนี่ยผิวใสก็คือเราต้องดูแลให้ดี
ค่ะ
นั่นหมายความว่า back to the basic เลยนะการ cleanser ทำความสะอาด moisturizer ทำให้ผิวชุ่มชื้นกันแดดเพื่อป้องกันนะคะเลือกให้เหมาะกับผิวเรานะก็คือไม่เกิดการอักเสบไม่เกิดการระคายเคืองไม่ทำให้เกิดสิวไม่ทำให้เกิดรอยดำแค่นี้เอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผิวก็จะสวยจากทั้งภายในและภายนอกนอกจากนี้และห้ามลืมคุณแนนออกกำลังกายเป็นประจำนะคะแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอรู้จักจัดการกับความเครียด
อืมอันเนี้ยสำคัญสุดเลย
ใช่จะได้สวยครบสูตรค่ะ
นี่แหละค่ะก็เอาวิธีการทั้งการดูแลตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าปัญหามันหนักเกินจะแก้แล้ว
ค่ะ
พบแพทย์ค่ะแต่ว่าเลือกคุณหมอและสถานพยาบาลที่เราไว้วางใจได้คุณก็จะหน้าใสรับปีใหม่ทุกคนนะคะ
ใช่แล้ว ค่ะ
วันนี้เวลาหมดเกลี้ยงเลยไหนๆเราก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายส่งท้ายปี
ค่ะ
2563 นะคะเราให้ไอดอลในการดูแลตัวเองทั้งเรื่องของสุขภาพและความงามอย่างคุณหมออัจจิมาเนี่ยอวยพรแฟนๆรายการหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะปีใหม่นี้นะคะหมอขออวยพรให้แฟนรายการคุยกับหมออัจจิมาทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะคะแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตามคอนเซปต์รายการของเรานะคะดูแลสุขภาพภายในนะคะเพื่อจะทำให้เราสามารถที่จะสวยหล่อได้อย่างยั่งยืนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ
ขอให้พรนั้นเป็นจริงเกิดยังคุณผู้ชมแฟนรายการเราทุกคนนะคะอ่ะวันนี้เวลาหมดเกลี้ยงเลยปีหน้าเราก็กลับมาเจอกันที่นี่นะคะกับเรื่องราวดีๆในการดูแลสุขภาพและความงามกันเหมือนเดิมกับรายการคุยกับหมออัจจิมาวันนี้คุณหมอและแนนลาไปก่อนสวัสดีปีใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ